สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคุณตาหมอและคุณยายหมอนะคะ ท่านส่งไฟมาให้อีก4ดวงเลยนะคะ ไฟไล่ยุงนะคะ อาจจะเป็นของบ้านสาบุญอีกหนึ่ง แล้วก็ของ น้องหมาที่บ้านน้องแจนนะคะ เด็กๆ300,000อีกนะคะ แล้วก็เอาไว้สำรองที่บ้านนุกด้วยนะคะ ถ้าดวงไหนมันไม่ติดหรืออะไรยังไง แต่ว่านุกเอาไปตรงหลังบ้านแล้วนะคะ ดวงหนึ่ง เอาไปแขวนไว้ที่ตรงหลังบ้านนะคะ ให้มันสว่างตอนกลางคืนว่าบางทีก็มีเด็กๆพวกนี้ค่ะ เข้าไปนอนหลังบ้านตอนกลางคืน จะได้ไล่ยุงไล่แมลงให้นะคะ เดี๋ยวคลิปมันก็จะถ่ายไปให้ชมอยู่นะคะ ตอนกลางคืนหลังบ้านพี่นุกติดไฟเอาไว้นะคะ ขอให้แสงสว่างนี้นะคะ ช่วยนำพาแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้คุณตาหมอและคุณยายหมอมีสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ที่ท่านช่วยหลายอย่างมากนะคะ ช่วยหลายอย่างหลายบ้านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ นี่บัวขาวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ที่แม่กลับจากโรงเรียนนะคะ เขาจะชอบหยอกกับอาฟูนะคะ บัวขาว <laughs> อันนี้หยอกกันนะคะ ไม่ได้ทำร้ายอะไรนะคะ นั่นแต่อาฟูเขาไม่ได้อยากเล่นด้วยค่ะ <laughs> เขาก็ไป เขาจะชอบหยอกกันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอนกเอาไปแขวนไว้ใช่ไหมคะ พอกลางคืนมาไฟก็ติดเลย ดูต้นมะละกอ ข้างรั้วของเรานะคะ มันอยู่นอกบ้านเรานะคะ แต่มันมาเกิด มีลูกด้วยนะ มีลูกแล้ว แต่ เดี๋ยวใครเดินไปเดินมาเขาก็เด็ดไปกินอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะเราไม่ได้นั่งเฝ้าเนาะ มันอาจจะไม่ใช่ของเรา มันอยู่นอกรั้วเรา ไฟสว่างมากนะคะ 500 วัตต์นะคะ สว่างมากพอสมควร แล้วก็เก็บ พลังงานแสงอาทิตย์ได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแผงมันใหญ่ ใครเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็ได้ไปนะคะ ไปหาน้องหมาจร ตื่นแต่เช้าบรรยากาศดีมากนะคะ ดูสิคะ อันนี้น่าจะเป็น ในหมู่บ้านที่เขาทำเอาไว้นะคะ มี ให้คนได้มาเดินวิ่งออกกำลังกายนะคะ ทางที่จะไปหาน้องหมาจรนะคะ ข้างทางนะคะ นุกเลือกเวลาใหม่แล้วค่ะ นุกจะไปช่วงเช้า จะแบ่งเวลาจากที่จะดูแลเคลียร์เด็กๆในบ้านช่วงเช้าเนี่ย จะแบ่งเวลามาที่นี่ประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5ทำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ นุกได้ ทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่มีใครถ่ายให้ ก็มาถึงเด็กๆก็ยังมาไม่หมดเลยค่ะ ยังมาไม่หมดเลย ก็รอ เดี๋ยวพวกเขาเห็นเพื่อนกิน พวกเขาก็มากินนะคะ พวกเขาก็มากิน นุกก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ ไอตัวที่มันไล่รถน่ะ มันยังไม่มานะคะ นุกก็เลยได้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ถ้าไอตัวนั้นมาเนี่ย นุกจะรีบหนีเลย ถ้านุกอยู่น่ะ มันจะวิ่งไล่รถเนี่ยค่ะ นุกทำบุญใส่บาตรกับหลวงพ่อด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงโรงเรียน <laughs> โอ้โห เขาก็เลยจะว่าเราบ้าหอบฟางนะคะ นี่เอาใส่มอเตอร์ไซค์มาหมดเลยนะคะ อาหารหมาเอามาอีกนะคะ ช่วงเย็นให้อีกแก๊งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไฟเอาไปบ้าน300,000นะคะ อันนี้ใส่รถมอเตอร์ไซค์มาค่ะ เอามาได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปพาไปดูนะคะว่าน้องแจนเขาจะเอาไฟไล่ยุงไว้ตรงไหนของบ้านนะคะ นี่นะคะ วันนี้เป็นคาบว่างนะคะ เป็นคาบว่างก็เลยได้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ